มื้อนี้มาตามพ่อคม เพิ่นฝันว่าภูมิเจ้าที่มาบอกว่าให้แล้วงวดหนึ่งว่าซั่นว่า งวดนี้เป็นงวดที่สองภูมิเจ้าที่บอกเพิ่นภูมิเจ้าที่บอกหกตัวจำได้คักๆพ่อคมว่า จะเป็นตัวใดหกตัวลองไปติดตามพ่อคมได้เลยค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
เอาอีพอมาตัดผมมาบ่เนี่ย
เออมาตัดผม
โอ้ยเป็นดวงหมอรวยแต่เนาะครับเป็นตุ้ยกำลังสู้กันว่าจะไปหาอีพออยู่น
เออ
อยู่หน้าอยู่เฮียนอยู่นะครับก็พอดีคุณพ่อมาเองเลยเนาะไม่ตุ้ยเฮา
เออ
ค่ะ
เออ
ต้องมาเป็นดวงเฮาเนาะบ่ได้ไปยาก
ค่ะ
นี่แหละเขาเอาโชคมาให้ฮอดบ้านฮอดซองเพิ่นสิล่ะ
เออ
บ้านเฮาก็ว่าเพิ่นเอาโชคมาให้เนาะ
อืม
นะครับก็งวดก่อนคุณพ่อก็รู้สึกกับฝันดีอยู่ได้เนาะงวดก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็บ่เข้าเนาะ
บ่เข้า
งวดนี้แก้มือใหม่นะครับ คุณพ่อว่า
แก้มือใหม่
เอาว่าคักรถเพราะว่าเพิ่นว่าจะไปขอภูมิอยู่หน้าให้ผู้ที่เคยบอกหาสองสองหาเนาะพ่อเนาะ
เออ
เอาคือว่าเพิ่นมาบอกเราพ่อวันเนี่ย
บัดนี้อั่นฝันว่าอั่นภูมินี่เขาไปถวายภูมิเพิ่นได้อั่นให้เลขงวดก่อนถูกอยู่ว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ให้ตั้งหกตัวเลยว่าซั่นรางวัลที่หนึ่งว่าซั่นว่าเพิ่นว่าอั่นห้าศูนย์หกหกศูนย์หกนี่ล่ะหกตัวอืมซื้อเลยว่าซั่นว่า
โอ้ยรางวัลที่หนึ่งไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลย
อืม
FC
เออ
เอาคุณพ่อเพิ่นว่างวดก้อนเพิ่นบอกถึงอยู่ว่าติ
เออ
ก็แสดงว่างวดก้อนเพิ่นน่ะคือสองหาหนึ่ง
อืม
สองหนึ่งหาเพิ่นที่มันออกหาสองสองหาน่ะ
งวดที่มันออกหาสอง
เออ
แสดงว่ามันถือเพราะว่างวดก้อนเพิ่นบ่ได้มาบอกเด้
เออ
ที่ที่เพิ่นว่าเพิ่นบอกถูกอยุ่นหาสองเด้งวด
เออนั่นล่ะแสดงว่างวดก้อนน่ะเพิ่นบอกถืออ่าคืองวด
หาสอง
สองหาหนึ่งเพิ่นให้น่ะแต่ว่ามันเลขมันออกหาสองเนาะพอลี่เนาะ
อืม
อืมก็แสดงว่าเพิ่นให้ถึงคนนั้นเพิ่นนับนานเด้
อืม
เพราะว่าในงวดก่อนนี่เพิ่นบ่ได้มาบอก
เพิ่นว่าเพิ่นให้ถูกอยู่ตัวตัวนี้แหละเนาะ
อืมอืมอืม
อืม
งวดก่อนเพิ่นบ่ได้มาบอกเพราะว่างวดก่อนที่พอฝันว่า มีคนมาบอกว่าอีพ่อตายซื่อ
อืม
ก็คำมาบอกเพิ่นได้มาบอกหยังเลขประตูบ้านไหม
คือว่าเลขสิบเจ็ด
เออเลข17นะครับ
อืม
แต่ว่าบ่แม่นภูมิเจ้าที่หน้าเนาะ
เออ
งวดนี้เพิ่นว่าบอกงวดสองบอกให้หกตัวเลย
เออหกตัวเลย
อาสิแม่นคือพ่อว่าล่ะ
เออนะ
เพิ่นบอกตัวได้พอเว้าย้ำดีๆนะพี่น้องเพิ่นฟังชัดๆนะ
ย่ำ หกโอนห้าศูนย์หกหกศูนย์หก
เอานะครับ ตัด
จำได้
เออ
ให้หาบ่ได้อีหลีก็ซื้อตัวหน้าตัวท้ายไว้
เออ
เรียกแบบนี้เนี่ยมัก
อืม
มักจะนั่นได้พอมักจะออกสามตัวหน้าตัวท้าย
จังหวันเลย
อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง
เออ
นะครับ
เออ
ให้หาได้อาจจะถือรางวัลที่หนึ่งก็ได้
อ่า
อื ให้หาบ่ได้ลีก็ซื้อรถ
โอ้แสดงว่าเพิ่นเว้าชัดเจนได้ยินเข้าหูคักๆเพิ่น
อืมจำได้นะพอคือจำได้พอ
ยิน
จำได้
จำได้อยู่
งั้น งั้นหมอรวยลืมไปเนี่ย
บ่บ่ลืมงวดบ่ลืม
จำได้ทั้งหกตัว
อืมเอาตัดไม่ตื้อตัดเฮา
ตัดตัวใด
อืม
ห้าศูนย์หกศูนย์หกหกกันจ้ะ
อืมว่าว่าตัดเอาตัดสามตัวก่อน
ห้าศูนย์หกนะฮะ
นี่นี่ หกศูนย์หกนี่
อืม
อ๋อตัด
ห้า
คุณอาแบ่งครึ่งก่อน
เอ่อห้าศูนย์หก
เออ
แล้วก็หกศูนย์หก
เออมาแนวก็มาตัดศูนย์อืม
เราก็มาตัดหาศูนย์ศูนย์หกกันจ้ะใช่ไหม
เออเอาตัดอย่างละหือ
ห้าศูนย์
ศูนย์หกเนาะมันต่างกันมีแค่มีศูนย์หาเนาะหาศูนย์เนาะตัวหนึ่งเนาะก็เก้าศูนย์เข้าไป
ศูนย์หก
เออซ้ำนี่นะไม่ตีเฮา
ห้าศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์
อืมเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะไม่ตุยเนาะ
จ้ะ
งวดก้อนดอกศูนย์หกแล้วงวดนี้ก็
อืมมันดอกศูนย์หกเลย
เอาก็คือเขียนอันเก้าศูนย์มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เขียนเก้าศูนย์คือกันน่ะ
เดี๋ยวจริงๆมันต้องเป็นศูนย์เก้า
เอารถ มันบ่ต้องขาดอกเฮ็ดน่ะเขาเจ้ากลับเอา
เดี๋ยว เอาครับเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายเขียนผิดแค่ที่เขียนศูนย์เก้าไปเขียนเก้าศูนย์
เวลาเขาเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าก็กลับเลข
ครับเก้าเดี๋ยว
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับก็จะลดกัน
กลับติ
ครับได้ตัวเดียวกันแหละมั้ง
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าติ
เออ
อืมเก้าศูนย์
เขาจะคิดว่าให้เฮา
ศูนย์เก้า
เอาถือว่าชัดเจนเนาะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
อืมเพราะง่ายศูนย์ศูนย์หกเนี่ยก็เป็นศูนย์เก้าได้
ศูนย์หกศูนย์เก้า
นะครับเนาะ แล้วตัวที่มันต่างหมู่เนี่ยคือหาศูนย์ทางหน้าก็เลยเอาหาศูนย์กับศูนย์หกให้เนาะแล้วก็การนับก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
สิว่าบ่ทันตัดตัดเอามันสิหลายหกหกเลยมันหลายเนาะ
หกหกมันอยู่กลาง
มันอยู่กลาง
ก็แล้วแต่พี่น้องมักเนาะอืม อันนี้เขาตัดเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้าย แล้วก็ตัดสองตัวให้ธรรมดาก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าตัวเดียวล่ะนะครับเนาะอืมเอาเขียนว่องๆมันตีเฮาผมปากกาแดงแล้วนะเพื่อความชัดเจนพี่น้อง FC อืมเอานะครับพี่น้องถือว่าว่าเขียนไรตัวนะเอาเอาแบบชัดเจนว่องให้เลย
ช่วงตัวไหนศูนย์หกกับศูนย์เก้า
อ่า อืมเอาตามนี้เด้อนะครับผีให้พี่หน้ามาบอกกันนะพ่อเนาะ
เออ
เพิ่นว่าคนก้อนเพิ่นบอกถืออยู่งวันนี้เอาหกตัวไปเลยเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นบอกว่าเอารางวัลที่หนึ่งหนึ่งได้พอ
รางวัลที่หนึ่งเลย
เพิ่นบอกว่ารางวัลที่หนึ่งเลยบ่
เออ
เอาเด้อนะครับประคมนะครับไห่มาหกตัวนะครับ
เอาวันที่หนึ่ง
คือห้าศูนย์หกหกศูนย์หกเป็นผีหน้ามาบอกเด้อนะครับเพิ่นว่างวดก้อนเพิ่นบอกถือแล้วนะครับมารวยก็เป็นตัวตัดให้คือห้าศูนย์หกหกศูนย์หกตัดให้อีกทีหนึ่งเลขสองตัวคือศูนย์หกห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ตามนี้เด้อนะครับสำหรับในทางของพอคมนะครับมาบอกคนเนี้ยนอซ่านนะครับบ่ได้ไปหาย้อนเพิ่นว่าเอาโชว์มาให้ฮอดบ้านเลยนะครับ โอ้ถือว่าฟันดีครับดีนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อืม เอาคักๆเด้อพี่น้องนะนะครับเลขหกตัว หาในกระเป๋าตังค์เลยเด้อเนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
มารวยไปท่านหมู่มาเนาะนะหาในกระเป๋าตังค์เลยเนาะ
เอาไปซื้อเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เออ
เออมันเป็นไงวะ
อ่าสิไปสแกนหาในวันที่หนึ่งอยู่สแกนหามันถือเจ็ดสิบล้านถึงเจ้ากันนะกระเป๋าตังค์เนี่ย
สำบายฮอดเฒ่าพุ่นแหล้วฮอดถูกสำบายบ่ต้อง
เนาะ มันก็แม่นความเพิ่นว่าเด้งวดความเพิ่นก็บอกถึงอีหลีเด้
งวดก่อนถูกก็ห้าห้าห้าสองนั่นเด้เราตา
เออนั่นล่ะหาสองก็ถือว่าเพิ่นงวดมันเพิ่นบ่ได้มาบอกแม่นเจ้าหน้าแม่
บ่ได้มาบอก
เออวันนั้นเพิ่นบ่ได้มาบอกเนาะ
งวดก่อนบ่ได้มาบอกเด้ นี่ก็เป็นงวดสองเพิ่น
เอาเพิ่นบอกถูกที่ห้าสองเป็นงวดแรกบัดนี้เป็นงวดสอง
แม่นงวดสองเพิ่นเด้เนี่ย
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นว่าบอกถึงเลยเนาะว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าได้ก็พอเอาไปนะ
บอกบัดบัดนี้นั่นให้หกตัวเลยเอารางวัลที่หนึ่งเลยว่าซั่นว่า
อืม
หกตัวรางวัลที่หนึ่งเลย
อืม
อืม
บอกคักปานนั้น
บอกคักปานนี้วะ
พอเห็นตัวเพิ่นวะ
ฮะ
ในฝันเห็นเพิ่นวะ
เห็นอยู่
เป็นผู้เฒ่าหรือเป็นคนหนุ่มพ่อ
ก็บ่หนุ่มเนาะก็บ่เฒ่าปานใดดอกสิ60กว่านี่ละ
อืมหกสิบกว่าเนาะ
อืมเป็นนุ่งแต่เสียแขนสั้นหรอกผ้าขาสั้นอืม
เต้ เสียกันสั่นแค่
อืม
ผู้ชายติจ้ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายมาหอดเพิ่นว่าได้ก็พอที่แรง
เพิ่นก็ว่า โอ้ยเพิ่นว่า งวดก่อนบ่ได้มาบอกเด้อว่าซั่นงวดนี้
เออแม่นอีหลีอะ
งวดนี้เอาคักๆเด้อว่าซั่น
งวดก่อนบ่ได้บอกอีหลี
ให้หกตัวอืมให้หกตัวก็เอารางวัลที่หนึ่งเลยว่าซั่นว่า
อืม แต่แต่
เพิ่นก็บอกมาบอกมาก็ติดปากคือเฒ่าเจ้านี่ล่ะแต่ขึ้นก็แม่นฝันนะ
เก้าศูนย์เก้าเลยเนาะ
ฮะ
โอ้
เก้าศูนย์เก้าเลยเนี่ย
อันนี้มันออกแล้วเนาะ
อืมเก้าศูนย์เก้าไงสามตัวไงกันอีกตัวหนึ่งนะตัวเนาะนี่จะลายปะเอาบอกเขาจะเอาตัวไหนเนาะ
ให้ให้ ให้ FC เฮ็ดเอาโลดมันสิหลาย
เออนะครับสิลายเนาะ
เขาเขาเจ้าวนซื้อเอาในหกนี่ล่ะแม่นบ่
พี่น้อง
ในหกตัวนี่เนาะ
เลขท้ายมันหกศูนย์หกนี่ลืมเก้าศูนย์เก้าเด้อเนาะหมอรวยลืมลงให้
F FC ไปเขียนเอา
อืมเก้าศูนย์เก้านำเลยเด้อ
ค่ะคันเขียนลงให้มันสิหลายโพดเนาะ
เออเออเก้าศูนย์เก้าเด้อนะครับ แต่ว่าเขากลับสองตัวอยู่ดอกคือเก้าศูนย์กับศูนย์เก้าอยู่
ค่ะ
แต่ว่าพี่น้องซื้อสามตัวซื้อเก้าศูนย์เก้านำ
ค่ะ
เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อืมอืมนี่ก็ไปเขียนให้เราวะเกิดขึ้นพอแล้ว
ตัวน้อยๆติ
เออเวลาเดี๋ยวไว้เลยสามตัวเลยจะจมักละเอาสัตว์เนาะพ่อเนาะ
เออเอา
ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายเด้อที่เราความฝันมาแบ่งปันเนาะ
ลองดูเด้อเออ อืม
เป็นเพิ่นว่างวดมันบ่ได้มาให้คือกัน
เออ
อืมที่เราเพิ่นเว้าถึงเบิดเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
เพิ่นเว้าถูกเดะว่าหั้นบ่ได้เนาะ
บ่เพิ่นบ่ได้มาให้งวดมันน่ะ
ตาฝันว่าอั่นอันนี้
อืมเอา
บ่ได้ฝันเกี่ยวกับเพิ่น
เอางวดนี้พอเขามาตัดผมเด้อนะครับเพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่าฝันเห็นผีหน้ามาบอกเลขเด้อนะครับ ผู้เก่าที่ว่างวดก่อนบอกถึงแล้วบางซี่นะครับ ก็จะเป็นงวดหาสองสองหาเพิ่นนะครับงวดนั้นบ่ได้มาบอกงวดเดียวหกตัวเอาให้มันได้เด้อแต่แต่พอว่า
ค่ะ
บอกคือห้าศูนย์หกหกศูนย์หกเด้อครับเนาะ
ย่ำ ย่ำมันยาวอันย่ำพุ่นแหล้ว
ย้ำ
ที่
ไป
เลยแต่ว่า
ไปหาซื้อเด้อเขาสิเต็มก่อนที่มันสิหมดก่อนที่
ที่หนึ่ง
แน
เพิ่นว่าปานนั้น่เด้
นะพี่น้องนะครับเนาะตัดให้ห้าศูนย์หกหกศูนย์หกและเก้าศูนย์เก้าเด้อนะครับมาเลยวงให้ศูนย์หก กับศูนย์เก้าเด้อนะครับ กันน้ำก็คือหาศูนย์ตัวหนึ่งที่มันต่างหมู่เนาะ
ค่ะ
ให้โชคให้มาน้ำความฝันของพ่อครบเป็นวันนี้เด้อนะครับ
เออ
เฮงๆมาฟังเราลำด้วยสุขทุกคนฟันขับฟันแน่นะครับอ้าวพี่น้องโจๆกันมันสุขทุกคนสวัสดีครับ
วันครับ